แวะให้ขนมลิงค่ะ
บนเรือเนี่ย
เขื่อนแก่งกระจานค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือยนต์ บนเขื่อนกันนะคะ ไปทานข้าว
ไม่ได้ปากมาก
แอนก็นานมากแล้วอะ
เขื่อนแก่งกระจานมาสมัยเป็นเด็กๆเรียนอะ
โอ้สวยอ่ะ มันติดไอ้นี่ เน็ตติดไลน์ มาลงเรือที่ร้านชายหาดแก่งกระจานนะคะ
โอเคถึงแล้ว
ถึงแล้ว อ้าวแล้วมีเรือกี่ลำอ่ะ มีเรือลำเดียวเหรอ ถ่ายวิดีโอ กระโดดเลยกระโดดเลย <laughs> เขื่อนแก่งกระจานค่ะ เราจะมาลงเรือไปทานข้าวในเขื่อนกันนะคะ เอาเด็กๆลงเรือลงเรือ
ครับบอก กูไม่เอาถ่ายเปล่าถ่ายเปล่า ถ่ายเอาถ่ายหนึ่งสองสามเอา
ไปได้ไหมเราอย่างนี้ไปได้ไหม
ถ่าย
อุ้ยลิง
โอ้ยลิงมาเต็มเลย แบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรกินเนาะ กินอะไรให้มันเลยเนาะ
มีข้าวอ่ะมันกินไหมอ่ะ
อย่างเงี้ย
แพนมี เสียดายไม่รู้นี่แพนจะได้เอามะม่วง ไม่เลยมันไปอยู่ตรงโน้นกันหมด
ต้องจ่อไปใกล้ๆนะ ถ้าเขาเห็นเรือมาเลยนะรู้เนาะ เห็นเรือก็มาเลย
โอ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มาให้นี่มันไม่อดเลยเนี่ย
นู่นไงเยอะแยะ
เออว่ะ
มีอะไรกินแล้ว
แล้วมันข้าวไปกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ชอบกินเออ ดูแล้วมันไม่น่าจะชอบกินอ่ะ เขาน่าจะแบบมาขายเนาะ
อุ้ยมีวัวด้วยเข้ามาปล่อยเหรอ มีวัวด้วยอ่ะ เกาะวัวเกาะลิง
อุ้ยมีวัวด้วยอ่ะ แสดงว่ามีบ้านคนเนี่ย
เป็นเกาะในเขื่อนแก่งกระจานนะคะ
สารมันน่ะ
มีชื่อไหมเนี่ยเกาะเนี่ย
วัวมันก็หิวนั่นน่ะดูมันร้องกันใหญ่ขนมแบบนี้มัน
จ๋ามีวัวเดินงงอ่ะ
อุ้ยน่าสงสาร
เขามาแวะให้ขนม ลิงค่ะ ว่ายน้ำมากินกันใหญ่เลย
โดดไปเลย
โอ้ตัวนี้ท้อง ตัวนี้ท้องอ่ะ
สารมันเนาะ สารมันเนาะ
ไปก่อน เดี๋ยวหายไปมือถือโดนมันจะชอบ
อยากอยู่บนเรือเนี่ย
ขอโทษ
อยากให้วัวบ้างเนี่ยอยากให้วัวบ้างเนี่ยสงสารวัวจังเลยอ่ะว้ายแล้วกันโดดไปแล้ว ดูจมไปเลยอ่ะโดด
มันไม่น่ากินอ่ะ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ เอามา
โดดไปนู่น สงสารเนาะเลยแพน อยากให้มันกินอย่างอื่นอย่างผลไม้เนี่ย
เอาโยนเลยครับ โยนเลยครับ โยนเลยครับ
สงสารมันจังเลยดูดิ เนาะ แต่มันไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อุ้ยตายโทษ
ไอ้วัวบอก
ต้นไม้
วัวหรือควายไม่กินอ่ะ
สงสารวัวนะ
ก็วัวหรือควาย
วัวมันไม่มี
วัวหรือควายไม่รู้ผมพูด
วัว
ไม่วัวหรือควาย
ตัวไหนมันร้องเนี่ย
แล้วดูน้องดูตัวนี้สิมันเอาไว้ที่แก้มตรงเลยสอง
โอ้ดูสิตัวไหนมันร้องอ่ะ ต้นไม้มันไม่ได้กินเนาะบนต้นไม้
มันไม่
ไม่สายกลัวควายไม่รู้
อ่ะ สงสารจังเลยเนาะ
นี่ ดูตัวที่หัวเรือเนี่ยน่ะน้องตรงแก้มมันตรงสองข้างเลย
มันอิ่มมากเลยตัวนี้มันกินเยอะไงบางตัวไม่ได้กินเลยอ่ะ
มันเอาไว้ที่แก้มลิงนะ
โย่ อย่างนี้โยนติดเจอไอ้จองจับนะ
สงสาร
โอ้พี่น้องสะพานนี้ที่มีข่าว ที่เอาถังใส่คนมาทิ้งอ่ะ ใช่ ที่ว่าคนเอาของมาทิ้งอะค่ะเอาถังใส่คนแล้วก็มันโผล่ตอนน้ำมันแห้ง ฮะ อ๋อมีฝั่งนี้ด้วยอ่ะ ใช่ เห็นเนาะ สะพานแขวน
เจอวัดอยากเจอวัด กลางแน่ ไปแล้วตรงกลางจะได้ ไม่เจอวัดอยากเจอวัด
รถก็น่าจะวิ่งผ่านได้เนี่ยมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไม่เจอเกาะอันนึงเป็นไหว้พระไม่เจอ
ที่ไหนอะร้านอาหาร
เจอเกาะไม่เจอเกาะวัด
เรานั่งเรือมาตั้งไกลนะคะ45 นาทีได้ แต่ว่า นี่คนที่เข้ามากางเต็นท์เขาขับรถมาได้ค่ะ เพราะว่าเขื่อนก็คือหุบเขา แล้วก็ขังน้ำไว้ เขาก็ขับรถมาได้ สรุปคือเขาไม่ได้พาเรามาทานข้าวที่เขื่อนนะคะ ที่ข้างในเขื่อน เขาให้เรานั่งชมวิวจะมาดูพระอาทิตย์ ตก แต่ว่าพระอาทิตย์ก็โดนเมฆบัง แล้วตอนนี้เขาก็พาเรามาที่สะพานแขวนมาถ่ายรูป สะพานแขวนที่มีคดีของบิลลี่อะค่ะ ที่เขาเอามาทิ้งที่นี่อะ
ไม่ใช่ที่พักเราอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ใช่เหรอ
ขำมากเลยขาไปแล้ว40 นาทีได้ ขากลับ5 นาทีงงเลย ขึ้นเรือปั๊บถึงตกใจ
ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้นอีก
ทานข้าวที่ตรงที่ลงเรือนะคะ ร้านชายหาด
ดูทุกอย่างมันจะคิดยาว
นั่งรถกินข้าวลงเรือนั่งรถ
อ้วนเลยอ่ะ หนูมานี่มา2 วันน้ำหนักขึ้นเป็นโลเลยนะ ถ้าหนูกลับไปบ้านหนูจะอด
ถ่ายแล้วน่าเกลียด
กินนะ บรรยากาศไหม แหม ถ่ายรูปวะให้ถ่ายเพื่อนตรงนี้สองคนนี้ดีวะ แล้ว ก็เดี๋ยวไปพอจะไปไม่ได้ไป